ถ้าหนาววันแรกโชคดีนะวันนี้เขาเรียกหนาวแรก
แล้วมันใกล้อ่างเก็บน้ำเนี่ยครับ
อ๋อเหรอสบาย
พวกนี้ไปก็สะดวก หลวงปู่อ่อน
เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เซ็นลาออกหรอไม่รู้เนี่ย
สมานฉันท์ในการเลือกตั้งจะเป็นการจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่สำคัญเมืองต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงมุมมอง หรือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง การดำเนินโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์มุ่งหวังจะสร้างจิตสำนึกที่ดีของผู้สมัครของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและลดความสามัคคีของผู้เกี่ยวข้องกับ
อีกฐานะหนึ่งนั้นเป็นประธานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดหรือประธานกกต.เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ 1.2 ล้านไร่ มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังประมาณ100,000 ไร่ นับเป็นพันๆล้านบาทหรือหมื่นล้านบาทนะในการขายคือ1,900,000ก็ได้คนละล้านต่อปี ผมแจกหนังสือชาวนาเงินล้านเพราะผมคิดว่า มันคือปากท้องของชาวบ้าน ไปอ่านดูที่บ้าน นะท่านอ่านที่บ้านก่อนตัดสินใจลงคะแนน นะครับ ไม่ได้มาเลือกตั้งนะไม่ได้มาหาเสียงนะสมัย ผมใช้ที่ดินเนี่ย16 ไร่ เลี้ยงปลานะฮะ4 ไร่ สระ4 ไร่มีทุกชนิด ยี่สกบ้านเป็นไงวะ ชาวบ้านอยู่ข้างป่าทำไมไม่เลี้ยงปลา ทำไมจะต้องไปให้ปลามันผมก็ขุดสระ4 ไร่เลี้ยงปลา นี่นะฮะมีรูปภาพ ปลูกมะนาว อีก2 ไร่2 ไร่ทำนา โดมนี่สั่งมาพิเศษ ผมเพาะเห็ดนางฟ้าผมและในนาข้าวผมขุดคลองเล็กๆผมเลี้ยงกบอีก 20,000 ตัว ทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตวันเสาร์นี้ผมจะเกี่ยวข้าว2 ไร่นี้ผมมีรายได้ต่อวันนี่แน่นอนขายเห็ด กบนี่เวลานี้โลหนึ่ง120ตอนนี้ขึ้นไป180แล้วนะฮะชีเฉพาะเดือนนี้ผมมีรายได้อยู่ 19,000 ประมาณ1,65,000 ถ้าขายผลท่านที่เป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่ไม่จำเป็นต้องมีที่ดินมากท่าน ผมทำแล้ว ประชาชนเป็นเกษตรกรอ้อยก่อนจะไปปลูกมันสำปะหลัง ลองจัดพื้นที่พริกไปอีกลงมะละกอไปอีกลง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ทั้งหมดเนี้ย ประชาธิปไตยไม่ใช่ประชานิยมนะ ที่จะมาเที่ยวแจกข้าวแจกวิธีจับปลาท่านหากินได้ทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงมาเข้าหลักของประชาธิปไตยที่วันนี้เรามีกิจกรรมอันสำคัญ ก็คือการอธิบายข้อเท็จจริงกฎหมายระเบียบการที่เกี่ยวข้อง ในการเลือกตั้ง จากการยกฐานะองค์การการที่หนึ่งคือผู้สมัคร ในการเลือกตั้ง สามประการนี้เหมือนแก้วรัตนตรัยของการผู้สมัครนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า ในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องแท้จริงนั้นผู้สมัครคือผู้เสนอตัวเข้ามารับใช้ประชาชนในต่างๆมาทะเลาะเบาะแว้ง เพราะทุกคนจะต้องเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟัง
อำเภอชื่อโชคชัยนะครับครับสวัสดีครับ
เห็นว่าปีนี้เป็น ปีแรก ที่ยก
ปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำ
อยู่บ้านเอื้อยตัวจมให้อ้ายอยู่ สิไปเลี้ยงเขาก็ติ แป๊บนึง นั่งนั่งขึ้นไปนั่ง ให้รูปออกข้าวเนี้ยนี่